คุณกรณ์คะ
ครับ
จะมาก็ไม่ยอมบอกล่วงหน้า
อยากมาเซอร์ไพรส์ครับเผื่อว่าจะได้เห็นอะไรดีๆ
อะไรคะ
ก็ได้เห็นหน้าคุณยิ้มตอนที่เจอหน้าผมไงครับ
ก็ได้เจอหน้าคุณกรณ์ทำให้ความรู้สึกแย่ๆที่มีอยู่หายไปอะค่ะ เรื่องแย่ๆที่ว่าคุณกรณ์คงรู้ดีใช่ไหมคะว่าหมายถึงเรื่องอะไร เฮ้ย ไม่เอาค่ะไม่คุยเรื่องนี้ละ วันนี้เราไปทำอะไรดีๆกันหน่อยดีไหมคะ
ครับ
โมย่าผิดนัดคุณกรณ์ไปเมื่อวันก่อนวันนี้ขอชดใช้ให้ค่ะมีร้านอาหารบนฝั่งอร่อยมากโมย่าเลี้ยงเอง ไม่สะดวกเหรอคะ
สะดวกแล้วก็ยินดีมากครับ
ขอปิ่นโตกลับด้วยนะคะ
ผมเอาเสื้อผ้าและของใช้แล้วก็อาหารแห้งต่างๆมาให้แล้วนะครับ ส่วนนี้ก็มือถือแบบเติมเงิน เอาไว้ใช้ตอนจำเป็น
ขอบคุณมากนะครับ ว่าแต่ไม่มีใครผิดสังเกตพวกคุณใช่ไหม
ฉันบอกแม่ดาวว่าจะเอาของมาฝากบ้านคุณชวินค่ะ
ผมเป็นคนบอกคุณลินเองครับ ให้บอกแม่ดาวอย่างนั้น ไม่มีทางสงสัยแน่นอน
ขอบคุณนะครับ ผมดีใจครับ ที่ได้ทานข้าวฝีมือแม่ดาวอีกครั้งหนึ่ง แล้ว คุณโมย่าล่ะครับ
ไปธุระบนฝั่งค่ะ เย็นๆกลับ
เดี๋ยวก่อนคุณ เดี๋ยวก่อน
คะ
บอกมา
บอกอะไร ไม่มี
บอกมา
บอกอะไร เจ็บเปล่า
เจ็บสิ
แตกไหมอะ
ดูให้หน่อยสิ
โอ้ ยังไม่แตกอ่ะค่อยยังชั่ว เป็นไรตาเหลือก
ตาเหลือกเหรอ
เออ
โอ้โห คุณทับผมอยู่อ่ะผมหายใจไม่ออก
อุ๊ยขอโทษขอโทษขอโทษ มาช่วย
ขอบคุณ บอกความจริงผมมา เรื่องโมย่า มันไม่ปกติที่โมย่าจะไม่มาด้วย
นี่ ฉันมีพิรุธจนคุณจับได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณไม่รอดในสายตาผมหรอก บอกมา
อย่าบอกคุณนาทีนะ คือ นายยศกรนะมาหาโมย่า โมย่าก็เลยชวนไปกินข้าวบนฝั่งเพราะอยากใกล้ชิดเผื่อจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาช่วยคุณนาที โอเคสัญญาแล้วนะว่าต้องเป็นความลับอะ รีบไปเถอะเดี๋ยวใครมาเห็นเข้า